ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะคะ ในชื่อ map ว่าอะไรคุณอัลลี่
อืมแบบอะไรวะที่เปิดเป็นภาษาไทยไว้อะมันชื่อแบบการเดินทางอะไม่รู้ภาษาอังกฤษมันคืออะไรอะ
มันคือชื่อ map ว่า TRAVERSAL นะคะ เป็น map ที่เขากับลี่ได้ลองเล่นไปนิดนึงแล้วนะคะ แล้วเขาแบบว่าถูกใจมาก ก็เลยตัดสินใจอัดคลิปนี้นะคะ ไปด้วยกัน <laughs> ไปได้ไกล คือเกมนี้นะคะ เริ่มต้นมาเราจะเป็นนักโทษผู้คุมขังนะคะ แล้วแบบเราก็พยายามแบบแหกคุกมา แล้วก็มีความรุนแรงนะคะ แต่แบบด้วยภาพเอ่ยอะไรเอ่ยคือแบบองค์ประกอบมันดีมากเลยนะคะ
มาก
เขาก็เลยแบบชอบอะมันต้องจัดว่ะ โอเค เราก็จะตื่นมาอยู่ในห้องที่มีกล้องวงจรปิดดูเราอยู่
วีวี
ต้องการมีดเพื่อ อันนี้แกะ <laughs> ให้เปิดประตูนะคะ ตอนแรกเขากับลี่คืองงกันนั้นมาก แต่ว่านี่นะคะกดแท็บมันจะมีบอกนะคะ ว่าให้ทำอะไรบ้างนะ หมายถึงว่ามีคีย์ลัดทำอะไรใช้ยังไงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายอ้าวไปแล้วอะ
เออ I'm so sorry ลืม
อ้าวที่
มันต้องกดอะไรนะ
<laughs> กด 2 แล้วก็กด
สองปะ <chuckles>
spacebar คือปกติอะ E ใช่ไหมคะ มัน interact แต่อันนี้ไม่ใช่นะ เป็น spacebar นี่
อ่ามีมีดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่
อ๋อ สุดท้ายก็คือจะได้กันสองคนอยู่ดี ว้ายเบียด แล้วก็มันต้องมีเว้ย มันจะมีบอกนะคะ ตรงที่มุมขวา เนี่ย ถ้าเกิดมืดแบบเนี้ย แปลว่าเราแบบซ่อนอยู่นะคะ แอบเนียน แต่ถ้าเกิดมี อุ๊ย
บอดี้บอกสุดๆ
สุดๆอะสุดๆเลย ถ้ามัน appear แบบนี้แปลว่า เราไม่ปลอดภัยนะ อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เราจะค่อยๆ sneak ไป แล้วก็แทงมันเลยลี่ เอือหุย
อ๋อแทงข้างหลังทีเดียวตายเลยแต่ถ้าแบบไม่ stealth แล้วไปตีมันข้างหน้าเจ็บ
ใช่ เราอย่าเจ็บ
นะเคเคเคต่อไปต้อง stealth ไปทิ่มหลังมันแหละ
โอเคมาบรรยากาศคือแบบดีมาก โอเค น่าจะยังวิ่งได้อยู่นะ ไปกันเถอะพี่น้องทองมี่
ข้างหน้ามีตัวหนึ่งนะข้างหน้ามีตัวหนึ่งข้างบนอะขึ้นไปแล้วเจอเลย
อ๋อ ตกใจนึกว่าข้างหน้าไหนก็ไม่รู้ ชึบชึบอะชึบชึบ
ในห้องน้ำในห้องน้ำตรงนี้
ขอแบบว่า ขอเอาอันนี้ออกได้ไหม ผมน่ะ อยากได้ขวานน่ะ
นี่นี่นี่มีคนเข้าห้องน้ำอยู่
เฮ้ย โอ้โห
สเตตีตีข้างหลังแทน
นี่นี่
อืม
อึด อึด อ๋อ มันมี stamina ด้วย นี่ อุ้ย
คือยืนบนหัวเลยจ้าล่าสุด
เพื่อน
ยืนบนหัวฉันเลย
<laughs> เพื่อนเดินไปเลย <laughs> เพื่อนเดินไป โอ้ย
เฮ้ยยืนบนหัวเฉยเลย
โอเคค่ะ ไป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 
อันนี้ต้อง stealth อันนี้ต้อง stealth
เราต้องปาขวดไหมหรือว่าจริงๆเราก็รอได้วะ
เมื่อกี้เราเคยปาขวดแล้วแล้วมันไม่
โอ้ยบอดี้บ็อกสุด
สะทกสะท้านอะไร
ๆเออเอออุ้ย
เอ้ยเอ้ยชิปแล้วอ้า
ลี่ ลี่
<laughs>
อ้า
มาแล้ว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 กำลังตีกำลังตี
โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กำลังตี อ๋ออ้อย
อุ้ย
ตีกำแพงทำไมวะ
เดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอเอ้ยไงข้างหลังเอ้ยอุ้ยไม่ได้อุ้ยตีกันเอง
เอ้ยตีตีตีอยู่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 
กำลังพยายามอยู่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 
พยายามอยู่
พยายามอยู่เดี๋ยวทำไมไม่ใช่ขวานวะ ฟาดไปดิ เออขวานอะ
เออตายยัง
เออได้แล้ว
เอ้ ย นึกว่าจะตายแล้วเอ้ยขอเก็บขวานบ้างดิ
ไม่เราตะกี้อะพยายามใช้ขวานใช้ไม่ได้ กดผิด
เอ้า stealth ฆ่าคุณคนนี้แล้วได้อะไรอ่ะอ๋อ
ได้อะไรอะ
เท เลย นี่ไง เจ้าสิ่งนี้ยังไงล่ะ
ว้าย เท่เหมือนกันมันคืออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะสปาร์ต้าปะ
เออสปาร์ตาป่ะไม่รู้อะ ถ้า stealth ทีเดียวตายแต่ถ้าไม่
เอออันนี้อิด
เรานี่แหละที่จะคิด
น่าจะไปฝั่งนู้นโอ้ยมันน่ากลัวมากคือแบบติดกำแพงเลยอะ
เออโคตรตึงอ่ะเอ้ยอย่างชอบเลยอ่ะแล้วแบบมีหน้ากากอ่ะโคตรเท่อ่ะ
ฮะ อ๋อนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เดี๋ยวนะขอดูก่อนมีตัวเปล่า
จะดูของก่อนไหมเออ
เออเราลองเดินสำรวจก่อนไหม ฝั่งนู้นเราเดินเข้าไปยังเดี๋ยว
เผื่อมีของยังเผื่อมียงมียา
ลองเดินเข้าไปกัน
เฮ้ยประตู ฮัลโหลโอ้ไม่มี
อ๋อตรงนี้มันไม่ทะลุ
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไปเจอตรงไหนวะน่ะ
อุ้ย
เดินไปไหนวะน่ะ
ฮะ อุ้ยตกกระจายแล้วด้วยความตกกระจายก็เลยฆ่าไปแล้ว ว้าวผมนี่แบบสุดๆอะ
เอาแล้วเอ็งอยู่ไหนเนี่ยเอ็งอยู่ไหนตอนเนี้ย
<laughs> อยู่
ฮะ
อยู่ตรงเนี้ยหน้าประตูตรงเนี้ยแล้วคือแบบเปิดมาเจอพอดีกำลังจะทักเลยว่าลี่ไม่ใช่ใส่หน้ากาก
โอ๊ย
เนี่ยฟาดไปแล้วคือด้วยความว่าจำสแกร์ก็เลยแบบฟาดเข้าหน้าให้เฮ้ยขวานแม่งตึงว่ะจริง ขวานคือแบบ the best อะ ไป แบบฟาดปุ๊บล้มปั๊บเลยอะใช่ล้มเลย
ตีทีเดียวตายเลยเหรอ ไม่เธอมันหันหลังอยู่หรือเปล่าเมื่อกี้อะ
ไม่ได้หันหลังคือเปิดมาคือแบบมันกำลังเข้ามาเลยเข้ามาในประตูเลย
อ๋อโอเค
โคตรตึงโคตรอันตราย
มีประตูซ้ายกับเอ้ยประตูนี้ไม่ค่อยน่าเข้าเลย
อ้าวเข้ามาแล้วอะ
มีประตูหลังอีกประตูหนึ่งอะถ้าทางนี้ไม่มีอะไรต้องกลับไปทางข้างหลังอะ
อ๋อ
มีขวดด้วยปาเลยได้ปะ
เฮ้ย นั่นน่ะปลาเลยไหมปลาใส่หัวนั่นแหละ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอ้ยแย่แล้ว
มันถือขวานมาเลย
ลี่อย่าล้อมาทางนี้ดิ เออ ฟาด ฟาดหลบมาฟาดเสียหลักหมดอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยตายแล้ววะ
เออต้องหันหลังต้องหันหลังต้องตีมันข้างหลังเก็บยาไวมากเก็บยาไวมาก
เออ <laughs> อุ้ยลี่
เมื่อกี้ยังบอกว่าอย่าล่อมาอยู่เลยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลี่
เดี๋ยว
มาเร็วอ้าอุ้ยมันวิ่งพุ่งมันวิ่งพุ่งอู้หูลี่มันวิ่งพุ่งมันวิ่งพิงข้างหลังลี่ โอ้โหหลายตัว
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
หลายตัวด้วยกันหลายตัวด้วยกัน
โอ้โห นี่ไง
นี่ไง
กำลังฟาดอยู่
เออ โอ้ยแย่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 แล้วแย่แล้วแย่แล้วดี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 
เออ stamina เอ้ยวิ่งก่อนนี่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 
รีบปิดประตู
เออ เออ
วิ่งเปิดประตู
เปิดประตูได้
นี่แน่มาดิมาอ้าววาย
ไม่มี stamina ชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ
พาดเขาให้อ่ะอ๋อมันน่าจะเป็นท่าสักท่าได้เลยเออ เออเออ
เฮ้ยเราต้องเปิดประตูเบาๆมันวิ่งขึ้นมาจากชั้นล่างเมื่อกี้อะ
เราต้องน่าจะต้องเดินเบาๆอ่ะเหรอ
เราต้อง stealth อะ
โอเคโอ้ยไม่มีของเลย ที่ฟาบาของขวัญ เข้าไม่ได้แล้วเราต้องหา
เปิดได้ไหมไม่ได้
อาวุธก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไปสู้กับมันแล้วกัน
เฮ้ยลี่
โคตรแย่เลย
ลี่ครับ
แอมช็อก
ลี่ครับ
เฮ้ย
อ้า
เฮ้ย เฮ้ยขอโทษนะในตัวไม่มีอะไรเลยจริง
ลี่ เดี๋ยวแป๊บนึง ลี่
เฮ้ยในตัวไม่มีอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไร ผม เลือด
<chuckles>
โอ้ยไม่มี stamina ไม่มีเลือดด้วยไม่มีอะไรเลย
นี่
อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน stealth ไม่ใช่ stealth อุ้ยอุ้ยมันติดเสามันติดเสา อุ้ย
เออ
มันมาแล้ว
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยอุ๊ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเรียกมันมีสี่ตัว
โอ้โห หันไปข้างหลังดีกว่าเราไปข้างหลังก่อนอย่าเพิ่งมาข้างหน้าเลย
เอออย่ามาตรงนี้เลย
เราไปฝั่งนี้กันดีกว่าฝั่งนี้มันเยอะว่ะ
เออ ไปฟาร์มของก่อน อุ้ยอันนี้ลงไปข้างล่างวะ
เฮ้ยข้างล่างมีตัวหนึ่งนี่จำได้นะ
เออใช่ แต่เอ๋ ตรงนี้ไม่มีอะไร
เปิดตรงเนี้ยไปอ่ะเจอเลยมันยืนอยู่
เฮ้ยเราอย่างน้อยเราก็ยังมีอิฐนะขออิฐหน่อย เผื่อเอาอิฐมาใช้ทำอะไรได้
จริงด้วยเอา
เอ้ยนี่ไงปลาใส่ได้ เอาอีปลาใส่ได้แต่ว่าเลือดลดไหมไม่รู้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้แป๊บนึงนะ
นี่ฮัลโหลโอ้ยมันน่าใช้ต่อยหมัดได้เนาะ อยากจะล่อให้แต่ว่ามันไม่สนใจเราเลยอะปักเรียบร้อย
เออใช่เลย
มีอาวุธให้เก็บไหมครับฟู่นี่ไง สบายใจแล้วเรามีอาวุธละ ไหนดูหน่อยสิหุยเจอแล้ว งั้นเราต้องล่อให้มาเราต้องล่อมาตรงเนี้ย เราอ้าไปแล้วไม่ต้องล่อแล้ว เออ ปิดประตูปิดประตูตีแมว เอาตีนี่เฉยเอ้ย ขโมย <laughs> ปิดประตูใส่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยฟ้าผิด <laughs> อุ้ย <laughs> อุ้ยหลายคนมีหลายคนด้วยกัน อ๋อมันบล็อกได้นี่หว่ากดคลิกขวา ลืมไปเลย เอื้อ เอื้อ ตาย
มันมีมีดอยู่ที่พื้นตอนแรกอะมองไม่เห็นเลยนี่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 แถวเนี้ยแถวเนี้ยหันกลับมาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้อะนี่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 
อ๋อ
นี่
โอ้โหเนียนไปกับซอกไม้
คือใครจะไปมองเห็นวะไม่ไปฝั่งนู้นไม่ได้อะคือเราต้องมาฝั่งนี้แล้วไป
คือแบบว่า
stealth ฆ่ามันเอาอะเพราะว่าฝั่งนู้นมันเยอะอย่าเปิดประตูใหญ่นะเดี๋ยวขิด
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวต้องมานั่งปิดเปิดประตูแบบเมื่อกี้เนี้ย
จะบอกเมื่อกี้ว่าตลกมาก <laughs> โอเคโอเคสนิกี้
<laughs> คือกลัวมันตีอะก็เลยต้องแบบพยายามปิดประตูไล่มันออกไป
โอเคเดี๋ยวเก็บขวดแป๊บ
ฝั่งนี้มีตัวหนึ่ง
มาถอยมาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรา อ้าว
ถอยคืออะไร
<laughs> กะว่าจะถอยว่า
<laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันโผล่หน้าเข้าไปแล้วไงมันไม่ทันแล้วไง
เราจะบอกอ๋อข้างหลัง
อุ้ย
กำลังไอเนี้ยมันไอนี่ได้นะมันบล็อกได้มันบล็อกได้มันบล็อกได้ด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง stamina หมด
มันบล็อกได้เอ้ยเดี๋ยวฮัลโหล
เฮ้ยจะตายได้ยังโอ้ยมึงตายเหอะ
ไป ฟาดอุ้ย <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว
ตายสักทีตายอ๋ออะ
เอาอ้าว
ทำไมคนตายคือเราวะ ตายปะ
ตายยัง
ตายปะ
<sighs> มันตายแล้ว
โอเค เองต้องเดินทางต่อไปด้วยตัวคนเดียวแล้วล่ะ
ตายเลยเพื่อน จะเก็บทำความสัญญาไว้อย่างดี ไหนดูซิ เราใช้กรณีนี้ได้ไหมไหนดูซิ ปาแช่ มาไหม มาไหม
เลือดบนพื้นคือยังไม่แห้งเลยอะ
มาไหมไม่มาว่ะ เอ้ยต้องเห็นอุ้ยเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โห คือแบบว่า defense อะกว่าจะขึ้นอะ
นี่นี่นี่มันมาแล้วเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
อุ้ยยากมากกี่ตัววะน่ะอึ๊ดโอ้โห
เฮ้ยมันเปิดประตูมันเปิดประตูเข้ามาไอ้นั่นน่ะ
ฮะ
เราเสียงดังไงเราเสียงดัง
เอ้ยโอ้โหอือหือ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ผิดละ
เฮ้ยมันกินยามันกินยา
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
เออ
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้ถอยเลยโหคือแบบ
กรอกยาเข้าปากด้วยนะ
อ๋อประเด็นคือมันกรอกยาเข้าปากตั้งแต่โคตรโกงเลย
นี่เอางี้ไหมตกลงกันเดี๋ยววิ่งออกไป ล่อให้มันเข้ามาแล้วเธอก็กระซวกคอมันซะจากด้านหลังอยู่ตรงนั้นอ่ะเธออยู่ตรงนั้นอ่ะ
ได้เลย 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 แต่อยู่ตรงนี้มันไม่เห็นไปโอเค
อืม นี่ไงมันมาละ มา
เอ้ยแล้วก็ อุ้ยข้างหลังก็มา
ทำไมมันเยอะวะ
เฮ้ยบล็อกได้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  เออนั่น นั่นอุ้ยปิดประตูใส่เลย
<laughs> เดี๋ยวมันเรื่องเยอะปิดประตูใส่มันกัน
นี่เอออือหืออือหือ ยังไม่ตายก็ ยังไม่ตายก็อึกอะอึกเอะ
นี่จะตายเองแล้วนะ
ปลาใส่
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ปลาใส่ ผมก็จะตายเอือ ยังอ่ะ อ่ะ เฮ้ยตายยังตายที
ยัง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 เราจะตายแทนแล้วเนี่ย
ใช่เราตายแล้ว ยังไงก็ต้องผ่านอีตรงนี้ให้ได้
เราต้องอย่าเสียงดัง
ใช่ต้องเสียงเบาๆ ต้องเสียงเบาๆอย่าเม็กน้อยนะ
อืม
เบาๆนะกระซิบกระซิบกระซาบ
โคตรบ้าเลย
<laughs> เดี๋ยวรอให้มันเข้าประตูแล้วเราก็ปิดประตูตีแมว
อืม มา มันไม่เห็นนั่นน่ะมันไม่เห็นนั่นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่เห็น
ฮึบ นี่ไงเออ
เออสวย
สวย
นั่นแหละคือวิธีนั่นแหละ ทีละตัวสองตัว
โอเค
อุ๊ยแต่ตอนเนี้ยไม่ทีละตัวละ ต้องฆ่ามันเบาๆตีมันดังไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันเรียกเพื่อนมา
เออ เออ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยล่อมาทำแบบเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ได้ผล
เราแอบซ่อน มันงงอยู่มันงงอยู่
มาใกล้หน่อยมาใกล้หน่อยมาหน่อย อุ้ยมันหนีไป <laughs> มันเดินกลับไปแล้ว อุ้ยอุ้ยพุ่ง
เรียบร้อยโอเคมา
สวย เฮ้ยมีอีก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 
เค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 เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมองอยู่ เอ๊ะเพื่อนหายไปไหนนะ เมื่อกี้กำลังนั่งเล่นไพ่เลยอะเฮ้ยแฉลงว่ะ
ใช่ไอตัวเมื่อกี้ไง
วาวี
โอเค ขีดไปอีกหนึ่งตัวไป
เฮ้ยสวยสวยเลย เข้าใจแล้วว่าตัวอื่นอะมาตีเราตอนไอตอนแรกได้ยังไงตัว
นี่
ข้างล่างโคตรเยอะเลยอะ
นั่งตั้งวงไพ่กันอยู่ตรงนี้ไง
โคตรเยอะ อันนี้ห้องเปล่า
เมื่อกี้มันนั่งตั้งวงไพ่กันอยู่
เออชัวร์เลยแบบ ได้ยินเสียงแปลกๆนะ
โลกจนลิ้นพันกันไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่เมื่อกี้แม่งยังหล่อเลย เปิดประตูเอียด
มันกรอกยาเข้าปากด้วยอะโคตรแย่เลย
อ่ะโอเคปลอดภัยแหละกันอ๋อนั่นไงข้างบน
เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นเราดูยังนะ เราจะไปดูก่อนปะ
ยัง
อุ้ยโอ้โหยังไม่ทันได้ไปดูเลยเห็นแล้ว
นี่ค่อยๆไปค่อยๆกระซิบกระซาบไป
เราจะต้องค่อย
อ๋อไอ้
ๆอ่า
ตรงนี้นี่นะ
ปึ๊บเรียบร้อยเอ้ยไม่เรียบร้อยว่ะ มันจะเรียกเพื่อนมันมาไหมเนี่ย จังหวะเมื่อกี้เองควรตายนะ
เออ เออ เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยมันบล็อกมันบล็อกมันบล็อก
เฮ้อ โอเค ฮ่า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 
อีบล็อกอะ
ฮ่าฮ่าอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วนะน่าจะมีแค่ชั้นบนแหละ ขึ้นไปชั้นบนเลยไหม
มีห้องตรงไหนอีกวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไม่มีแล้ว
นี่ไงขึ้นได้เลยเนี่ยเราจะขึ้นตรงนี้เลยปะล่ะหรือว่าจะไปขึ้นตรงนู้น
เออขึ้นตรงนั้นเลยดีกว่า ไปเลยมันเหม็นมันเหม็น
เมื่อไหร่จะถึงทางออก เราน่าจะตายก่อนไหมเนี่ย
เอ๊ะตรงนี้อ๋อมันไปแค่นี้เฉยๆ
อ๋อมันทะลุกันปะ
นี่ไงมา
เฮ้ย เฮ้ยซ่อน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 
ซ่อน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 
มันทะลุกันมันทะลุกัน
มันทะลุกันมันทะลุกันโอ้ยอย่าเบียดนะ
แอบก่อนแอบก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวรอมันหันหลังแล้วค่อยเดินเข้าไปแทง
ใช่ใช่ใช่
มันต้องเดินหันกลับไป
ไปเร็วไม่มีอะไร เออ ชิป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 เออนั่นแหละเพื่อนเอ้าไม่ได้ เพื่อนเองอะ
เมื่อกี้มันขึ้นว่าจะปาดคอแล้วนะเออ
เพื่อนเองอะตายหมดแล้วอ่ะ อึอึจึเอ้ยฟาดโอ้โหแฉลงฟาดฟาดไม่โดนเออ
ตายเหอะตายเหอะขอร้องอ่ะ
อ่ะ
เพื่อนเองก็ตายเหมือนกัน
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะอึ๊บนี่แน่ เอ้ยไม่โดน เฮ้ยอันนี้ก็ไม่โดนอันนี้ เออ เออ เฮ้ยเสียดาย
2,000 years later.
ปิ้ว
เฮ้ยมาอีกถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน
ข้างหลังข้างหลังเออโอเคโอเค
ถอยก่อน วิ่ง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 ถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังเข้าประตู
ลี่ถอยมาเลยลี่ถอยอ้าวลี่ปิดประตูตัวเองทำไม
โอ้โหปิดประตูขังตัวเอง What the hell อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ้าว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 
เข้ามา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 
อ้าวเฮ้ยมันบังมันบังมันบังเอือ
มันน่าจะให้เล่นได้เยอะกว่านี้ว่ะ
โอ้
มันน้อยไปอ่ะแต่มอนมันเยอะอ่ะมันตีไม่หมด
อุ้ยอยู่บนหัวแหละ
เอ้ยแล้วมันยืนซ้อนกันอะไรขนาดนั้น
เอ้ยไม่ใช่อยู่บนหัวนี่ว่ะเธออยู่บนหัวฉัน นี่ไงมาแล้วมาแล้วลี่อยู่ตรงนั้นลี่อยู่ตรงนั้นไป เฮ้ยเธอจะเอือ
เดินเข้ามาเดินเข้ามารอดเดิน
อ่ะ มาดิ
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอา
เธอย่องไปข้างหลัง
อ้าว What the f
อ่าเรียบเอ้า
เออ
แล้วหันหน้ากลับมาทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ก็ได้อยู่แล้ว
เรียบร้อยตายแล้วตายแล้ว
โอเค
อีกตัวหนึ่งกำลังยืนงง
<coughs>
เหมือนมันกำลังจะเดินขึ้นมาแต่ว่ามันก็ไม่เดิน
ลุ้นมากลุ้นสุดๆตอนนี้
ไปไหนแล้ววะ
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเลย
อ๋อโอเค โอเคตายหนึ่ง
โอเค มันมีอีกตัวกำลังจะมาทางนี้ อู้แล้วก็มีอีกตัวอยู่ตรงนี้นี่มา
สเตลไว้นะ สเตลไว้นะ
ที่ข้างหลังอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งนะตรงนั้นอ่ะ
ระวังนะ เอ้ามันหันกลับมาทัน ชิปละ
เออ นี่ไงได้แล้ว
เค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 
ก้ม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 
ย่องต่อเลยย่องต่อ
มีอีกปะวะเนี่ยมีข้างในอ่ะ ข้างในตรงนั้นน่ะมีอีกตัวหนึ่ง
ทางออกคือทางนี้แหละเพราะว่าถ้าเราวนไปทาง ซ้ายมันก็จะเอ้ยอือหือชิปละ แป๊บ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 
อุ๊ย นี่ไงได้แล้ว โอเค นี่ไง exit
จริงปะเนี่ย
จริง
โอเค
ต้องใช้ crowbar
โคบา ไอตัวโคบาอยู่ฝั่งขวา
อ๋อ ไอตัวนั้นน่ะนะ
โอ
นี่ไง สุดท้ายก็ต้อ้งไปตรงนั้นอยู่ดี
ยรู้แล้วเข้าใจแล้วทำไมมันให้ไปเดินอ้อมวนไปวนมาขนาดนั้น
<laughs> โอเค
เคเลย
มันเห็นมีตัวแบบตัวหนึ่งที่แบบว่า อ๋อ แต่มันก็ตายแล้วนี่นะ
ไม่ใช่ตัวนี้
เนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะ
นี่ไงตัวนี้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 เคเคได้มาแล้วโคบา
โอเค
มาปะ
อุ้ยในที่สุดเราก็รอดปะมา
เดินเลย
ใช้เลย
เออโอ้โห
เฮ้ยได้แล้ว ว้าว
ฮะ อันนี้คือรอดจริงใช่ไหม
หลอกมาแล้วปะ นี่ไงมันคือเฟอร์นิเจอร์
เอ้ยเราไม่ได้อยู่ในคุกด้วยซ้
Funeral Home โอ้เหมือนเราถูกจับมาเลยอะ เหมือนถูกจับมา something
ำเฮ้ยก็ออกไม่ได้อยู่ดี
แล้วยังไงต่อ เอ้ย ตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อต้องไปฝั่งนู้นเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวขอถือมีดก่อนเพื่อความปลอดภัย
จริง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 
ไม่อยากใช้ stamina เยอะเลย
พร้อมรับทุกแรงกระแทกบอกเลย อุ้ยต้นไม้
เอ้ยต้นไม้เอ็นตามเราด้วยเอ้ยโคตรเท่
เฮ้ยเท่อะ
โอ้รกร้างน่ากลัว รู้สึกหิวน้ำอ่ะเห็นที่แบบนี้แล้วรู้สึกหิวน้ำ
<laughs> เห็นเรารู้สึกหิวน้ำ ตรงนั้นไม่น่าใช่มั้ง
ต้องไปทางไหนวะ
เนี่ยมีกล้องอยู่เนี่ย
เอ้า มีกล้องอยู่ก็เห็นเราดิ
เฮ้ยพัดลมเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
จับเรามาปั่นไว้ในนี้เปล่าแก
อุ้ยมีเสียงกระจกอะเนี่ย
กดกดหน่อย
กดอยู่ อุ้ย
เปิดดังจังอะ
เอ้ย
น่าจะต้องไปทางนั้นแหละ อุ๊ย
ต้องระวังไอ้นี่ด้วย
มันมาเดินมามาเดินมามาเดินมาแอบก่อนแอบก่อน
ระวังกระจกด้วย
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ปาดคอมัน เดินมา
โอ้โหฟาดหน้ากู
เอ้ยเอ้า ทำไมเป็นงั้นเล่าเห็นได้ไงอะ
ไม่เราคือแบบฟาดแบบไม่สนลูกใครเลย
หลบก่อนหลบก่อนเลือดเลือดจะหมด อือหือ เอ้ยฉันตายเรียบร้อย
เออเออ ตาย
ไม่ไหวว่ะ
ปิ้ว โอเคก็จบกันไปกับ map TRAVERSAL นะคะ ก็เป็น map ที่ สุดยอดนะ หมายถึงแบบสนุกอยู่นะ แต่น่าเสียดายอ่ะ คือถ้าได้คนเยอะกว่านี้ มันน่าจะมันมากเลยนะ อันนี้คือมันแบบว่า มันใช้ความ stealth เยอะไปหน่อย
เพราะว่าเล่นสองคนแล้วสเตลแตก
ใช่ เราเดินเป็นพวกแบบไม่ค่อย stealth ขนาดนั้นอะ <laughs> คือถ้ามีปืนอะเราลุยอย่างเดียวเลยนะ
อืม
เราแบบไม่
ยิงหัว
องแอบอะไรคืออะไรไม่เข้าใจ
ปงปังปงปัง
ใครที่สนใจ เกมแนวนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้นะ เขาว่ามันสนุกมากเลย และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง ivy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บุย
บุย